สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ดาวกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ หลายๆคนอาจจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าดาวกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทย แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดาวกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทย เนื่องจากว่าดาวจะกลับไปทำธุระส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อนสมองด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเกิดความเครียดหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ มีปัญหาในชีวิตรุมเร้านะคะ ก็เป็นจังหวะดีที่จะต้องกลับไปทำธุระที่ประเทศไทยพอดีเลยนะคะ แล้วบังเอิญก็ตรงกับช่วงจะสงกรานต์ด้วย ดาวก็เลยถือโอกาสนี้กลับไปพักผ่อนสมอง แล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวที่ประเทศไทยด้วยนะคะ โดยในวันนี้นะคะ ดาวเลือกใช้บริการของสายการบินน้องใหม่สัญชาติไต้หวันค่ะ สายการบิน StarluxAirlines ค่ะ เนื่องจากวันที่ดาวจองตั๋วจะกลับอะค่ะ เหลือแค่สายการบิน StarluxAirlines ที่บินกลับประเทศไทยค่ะ จึงเลือกใช้สายการบินนี้ค่ะ
นี่เราก็เอาหนังสือมาอ่านด้วยนะคะ ระหว่างที่ต้องนั่งนานๆ เราจะชอบพกหนังสือมาอ่านบนเครื่องบิน แล้วก็จะมีปากกาไฮไลท์อะไรเงี้ย เผื่อแบบ อันไหนน่าสนใจก็จะ mark ไว้ แล้วก็จะมีสมุดโน้ตประจำตัว เผื่อแบบ คิดคอนเทนต์อะไรได้ คิดไอเดียอะไรได้ ก็จะเขียนลงไปในนี้นะคะ จะชอบพกแบบอย่างเงี้ยขึ้นเครื่องบินนะ สายการบินนี้ก็มี หูฟังให้ด้วยนะ เผื่อแบบ จะดูหนังฟังเพลงก็ได้นะคะ เขามีหูฟังให้ด้วย โอ้ย
สายการบิน StarluxAirlines นะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2018 ค่ะ หรือว่าเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ จึงเรียกว่าเป็นสายการบินน้องใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ โดยผู้ก่อตั้งสายการบิน StarluxAirlines ก็ไม่ได้เป็นใครที่ไหนไกลนะคะ นั่นก็คือคุณจางกัวเหวยค่ะ คุณจางกัวเหวยเป็นลูกชายของคุณจางหลงฟาค่ะ คุณจางหลงฟาเป็นผู้ก่อตั้ง Evergreen Group นะคะ ผู้ที่ทำเกี่ยวกับบริษัทขนส่งสินค้า Shipping Logistics นะคะ รวมไปถึงเป็นบริษัทแม่ของบริษัท Eva Air ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสายการบิน Eva Air ที่เราเคยได้ยินกันนั่นเองค่ะ สายการบิน StarluxAirlines นะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 2018 ก็จริงค่ะ แต่ว่ามีการให้บริการเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินแรกเมื่อปี 2020 ค่ะ เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2563 หรือว่า 2020 นั่นเองค่ะ ซึ่งบินไปยังจุดหมายปลายทาง 3 แห่งค่ะ ได้แก่ มาเก๊า ดานัง แล้วก็ปีนังค่ะ แล้วก็เปิดทำการเที่ยวบินปฐมฤกษ์แรกที่ประเทศไทยเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมนี้เองค่ะเมื่อพ่อของคุณจางกัวเหวยเสียชีวิต นั่นก็คือคุณจางหลงฟาเสียชีวิตนะคะ เมื่อปีคศ 2016 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ทำให้คุณจางกัวเหวยนะคะ ได้คิดไอเดียที่จะก่อตั้งบริษัทสายการบินเพิ่มใหม่นะคะ ออกมาอีกบริษัทหนึ่งเป็นของตัวเองค่ะ โดยเขาทำหน้าที่เป็นประธานบริษัทค่ะ เหตุผลที่ทำให้คุณจางกัวเหวยต้องออกมาตั้งสายการบินของตัวเองก็เป็นเพราะว่าในช่วงที่คุณพ่อของเขาเสียชีวิตค่ะ ในเครือญาติมีการแข่งแย่งสมบัติกันระหว่างบุตรที่เกิดจากภรรยาคนแรกและก็คนที่สองนะคะ จนทำให้คุณจางกัวเหวยนะคะ ต้องลาออกจากกลุ่มเอเวอร์กรีนหรือว่าเอวาแอร์ค่ะ และหันมาเปิดสายการบินเป็นของตัวเองแทนค่ะ คุณจางกัวเหวยเป็นคนที่มีไฟในการทำงาน และก็มีไอเดียความคิดค่อนข้างสมัยใหม่ค่ะ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะตั้งใจทำบริษัทนี้ให้ยืนอยู่บนเวทีโลกให้ได้ อยากให้คนเห็นว่าไต้หวันเองก็สามารถมีสายการบินระดับคุณภาพสูงและปลอดภัยเช่นกันค่ะ โดยคุณจางกัวเหวยนะคะ ยังมีดีกรีเป็นนักบินโบอิ้ง777 อีกด้วยค่ะ และยังเป็นประธานสายการบินคนแรกนะคะ ที่ได้รับใบอนุญาตในความเป็นมืออาชีพในการขับและซ่อมเครื่องบินในประเทศไต้หวันคนแรกอีกด้วยค่ะ ถ้าหากข้อมูลที่เรานำมาเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณคลิปนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูบริเวณห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ว่าจะมีประสบการณ์แปลกใหม่อะไรให้เราได้สัมผัส และจะแตกต่างจากสายการบินอื่นอย่างไร และจะมีบริการอะไรจากสายการบินนี้ให้กับลูกค้าที่มาถึง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โดยภายในเครื่องบินนี้นะคะ มีทั้งหมด 188 ที่นั่ง โดยแบ่งเป็นชั้นธุรกิจ 8 ที่นั่ง และชั้นธรรมดา 180 ที่นั่ง โดยชั้นธุรกิจสามารถปรับเบาะเป็นเตียงยาวได้ 208.28 เซนติเมตร และทุกที่นั่งของชั้นประหยัด มีจอและระบบความบันเทิงส่วนตัวเอาไว้บริการผู้โดยสารอย่างจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ ก็อาหารมาส่งจะประมาณนี้นะคะ
แล้วก็จะเป็น ข้าว หน้าหมูนะ อร่อยนะทุกคน อร่อยดี ก็มีขนมปัง มีผลไม้ มี น่าจะเป็น ผัดเห็ด นะคะ มีผัก แล้วก็สั่งเป็นโค้กมานะคะ ก็ไม่แย่นะ โอเคนะคะ ก็มีเสิร์ฟไอติมด้วยนะคะ ของ Starlux นะคะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me.
Now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
โดยสายการบิน StarluxAirlines นะคะ ก็จะมีจอโทรทัศน์ แล้วก็หูฟังไว้คอยบริการเพื่อเพิ่มอรรถรสเพิ่มความบันเทิงให้กับผู้โดยสารในระหว่างการเดินทางอีกด้วยค่ะ โดยดาวชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการดูภาพยนตร์ของเขานะคะ มีหลายภาษาให้เลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย จีน อังกฤษ เกาหลี ญี่ปุ่น เป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้ยังมีเกม แล้วก็มีเพลงเอาไว้ฟังในระหว่างการเดินทางด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบครันจริงๆค่ะ ทำให้การเดินทางใน1วันของเรานั้นไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me
และคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ พูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลนี้นะคะ เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ เราก็หาอ่านเอานะคะ แล้วก็ถามคนไต้หวันเอาค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Something About Taiwan ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันที่ไทยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I can see it now, see it now, see now.